Ford Pass เวอร์ชันอัปเดตใหม่ หน้าตาน่าใช้กว่าเดิม หน้าตาของแอปกดเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้เลย เมนูต่างๆดูใช้งานง่ายมาก ไม่ซับซ้อนเหมือนรุ่นก่อนแล้ว แถบด้านบนจะแสดงรุ่นรถที่เราเลือกใช้งาน และระดับน้ำมันเชื้อเพลิงในถังว่ารถเราสามารถวิ่งได้อีกกี่กิโล ตรงกลางจะเป็นปุ่มการสั่งงาน ล็อกรถ ปลดล็อกรถ หรือการสตาร์ทรถผ่านมือถือ แถบด้านล่างเป็นเมนูหลักมีสองเมนู คือเมนูรถยนต์ และเมนูบริการ สำหรับลูกค้าที่มีรถหลายคัน สามารถที่จะสลับไปใช้รถคันอื่น ได้ที่ปุ่มรูปรถที่ด้านบน และเลือกสลับไปใช้รถที่ลูกค้าต้องการใช้งาน ทีนี้มาดูการใช้งานปุ่มคำสั่งต่างๆ ของเจ้าแอปตัวใหม่กันว่าใช้งานง่ายมากกว่าเดิมขนาดไหน โดยผมจะเลือกเป็นรถทดลองขับ Ford Ranger Raptor เริ่มแรกมาลองเมนูที่ใช้งานกันบ่อยๆเลย โดยผมจะเลือกเมนูปลดล็อกรถเป็นอย่างแรก โดยความง่ายของแอปตัวใหม่ก็คือ เรากดที่ปุ่มคำสั่งเพียงครั้งเดียว ตัวแอปก็จะมีการสั่งงานคำสั่งไปที่ตัวรถ โดยที่เราไม่ต้องกดปุ่มค้างไว้เหมือนกับตัวเวอร์ชันก่อนแล้ว ส่วนการสั่งสตาร์ทรถ เราก็เพียงเลื่อนปุ่มคำสั่งสตาร์ทไปทางขวามือ แล้วรอตัวแอปสั่งงานคำสั่งไปที่ตัวรถ เมื่อรถสตาร์ทแล้วจะมีตัวเลขเวลาขึ้นแสดงที่ตัวแอป เพื่อให้เราทราบว่าตัวรถจะดับเครื่องเองอัตโนมัติในอีกกี่นาทีหากเราไม่มีการขึ้นไปใช้งาน และปุ่มคำสั่งขยายเวลาให้ตัวรถติดเครื่องยนต์ทิ้งไว้เพิ่มมากจากเดิม เมนูตำแหน่งที่ตั้ง กดเข้าไปที่เมนูตำแหน่งที่ตั้ง ตัวแอปจะแสดงตำแหน่งปัจจุบันที่ตัวรถจอดอยู่ นอกจากนั้นเรายังสามารถดูตำแหน่งของรถผ่านแผนที่ได้ โดยการกดปุ่มเส้นทาง และเลือกให้ตำแหน่งของเราแสดงบน Google Map หรือหากใช้งาน iPhone สามารถเลือกให้แสดงไปที่ Apple Map ได้ เมนูบริการ เมื่อกดที่คำว่าบริการ ตัวแอปจะแสดงข้อมูลสำคัญต่างๆของตัวรถ เช่น มาตรวัดระยะทาง คุณภาพของน้ำมันเครื่อง แรงดันลมยาง เฉพาะรุ่นที่มีระบบตรวจจับแรงดันลมยาง รวมถึงเมนู นัดหมายเข้ารับบริการ และเมนู บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน หากลูกค้าต้องการค้นหาศูนย์บริการ สามารถทำได้โดยการกดที่เมนู นัดหมายเข้ารับบริการ ตัวแอปจะแสดงชื่อศูนย์บริการที่อยู่ใกล้กับลูกค้ามากที่สุดขึ้นมาให้ พร้อมบอกระยะทางว่าลูกค้าอยู่ห่างจากศูนย์บริการนั้นเป็นระยะทางเท่าไหร่ ลูกค้าสามารถโทรหาศูนย์บริการได้ง่ายๆ โดยการกดเข้าไปที่ชื่อศูนย์บริการที่ลูกค้าต้องการติดต่อ ตัวแอปจะแสดงเมนูโทรติดต่อตัวแทนจำหน่ายขึ้นมา ลูกค้าสามารถกดที่เมนูนี้เพื่อที่จะโทรออกไปหาศูนย์บริการที่ลูกค้าต้องการติดต่อได้เลย ลูกค้าสามารถโทรหา call center ของ Ford ผ่านตัวแอปได้ โดยการกดที่เมนูบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และกดโทรหาบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กดโทร ระบบก็จะโทรออกไปที่ call center ของ Ford ให้กับลูกค้า Ford ปากช่อง หวังว่าวิดีโอคลิปแนะนำแอปพลิเคชัน Ford Pass เวอร์ชันใหม่นี้ จะมีประโยชน์สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้งานรถ Ford อยู่นะครับ